COIN NEW MOON ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
Dogelon Mars หรืออีลอนนะครับ มีวาฬใช้ประโยชน์จากมันทำให้ราคาร่วง มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เราวันนี้เราจะมาวิเคราะห์สมมุติฐานกันนะ เราจะไม่ได้ไปตามข่าว 100% เอาละนะครับ Doge Elon Mars หรือเราที่ชอบเรียกว่าอีลอนเนี่ยนะครับ ราคามันก็ร่วงนะครับ และ มันมีหัวข้อข่าวนะครับที่บอกว่า วาฬเนี่ยอาจจะอยู่เบื้องหลังนะครับทำให้มันราคาลด แล้วมันลดเพราะอะไรนะครับ เพราะมัน 05 ตัวเอง ทำไมต้องไปลดอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง อีลอนตอนนี้ ถ้านับนะครับในเดือนพฤศจิกาเนี่ย five cryptocurrency เนี่ย five coin เนี่ยนะครับ คือเหรียญ5ตัวเนี่ย อีลอนเนี่ยถือว่าติดเรทเลยนะ1ใน5ที่คนเนี่ยเข้าซื้อมากที่สุด ผมต้องพูดอย่างนี้นะว่าคนเข้าซื้อมากที่สุด นะครับ เรามาดูเรื่องของสถิติสูงสุดของอีลอนกัน อีลอนนะทำสถิติสูงสุดใน วันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.5 ตัว 3263 นะครับ และก็ในขณะนี้ลดจากจุดต่ำสุดประมาณ 95.20% ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 0.05 ตัว 157 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ วาฬกำลังใช้ประโยชน์จากการลดลงครั้งนี้ และซื้อเหรียญต่อไปนะครับ ในวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน วาฬลึกลับได้ซื้อโทเค็น Doge Elon มานะครับ หรืออีลอนเนี่ยจำนวนประมาณ 816,803,394 โทเค็นนะครับ ซึ่งเป็นมูลค่ารวมประมาณ 1,281,501 ดอลลาร์ มีการซื้อโทเค็นนะครับในชุดที่ 2 อีกประมาณ 587,160 นะครับ 19,042.1876 โทเค็น มูลค่ารวมประมาณ 964,456 ดอลลาร์ในวันนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ วาฬก็ได้ถือครองโทเค็น Doge Elon มาทั้งหมดนะครับจำนวนประมาณ 83 ล้านล้านนะครับ ซึ่ง ประมาณ 83 ล้านนะครับ 28,651 ล้าน 935,587 นะครับล้านตรงนี้นะครับก็มีล้าน2ตัวนะครับ 0.5 เหรียญซึ่งมีมูลค่าประมาณ130 ล้านนะครับ 82,980 ดอลลาร์สหรัฐจากข้อมูลของ Coin Market Cap นะครับราคาของ Dogeelon มาได้ลดลงประมาณลบ 5.95% ในวันนี้นะครับจากราคาช่วงก่อนหน้าปริมาณการซื้อขายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็มีการลดลงถึงลบ 35.32% หน้านั้นอยู่ที่ประมาณ 30,064,518 USD นะครับดังนั้น Dogeelon มามีมูลค่ารวมตลาด นะครับณปัจจุบันคือ Coin Market Cap เนี่ย ประมาณ867,219,994 เหรียญโดยมีอุปทานหมุนเวียนนะครับทั้งหมดประมาณ554,889,547 ล้านนะครับ143,289 เหรียญนะครับก็ โอ้มีอุปทานค่อนข้างเยอะ นะครับและอุปทานดั้งเดิมของอีลอนนะครับหรือ Dogeelon มาก็มีประมาณ พันนะครับ ประมาณพันล้านล้านนะครับประมาณนั้นนะครับก็ประมาณพันล้านล้านเหรียญนะครับซึ่งเป็น เหรียญที่ ถ้าเกิดพูดถึงอุปทานก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าบางตัวมีเป็นแสนล้านเลยอย่างชิบะนะตอนนี้ Dogeelon มาเหลือพันล้านเท่านั้นนะครับแสดงว่า ต้องมีคนนะครับเห็นอะไรสักอย่างและศักยภาพของ Dogeelon มาเหมือนกันที่เข้ามาเก็งกำไรตอน 05 ตัวนะครับเป็นวาฬด้วยกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางเลยและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community แล้วเรามีกลุ่ม Elon ด้วยนะครับหรือ Dogeelon มานะครับและครั้งนี้เราจะเห็นว่า Dogeelon มาแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า ท่านผู้ชมนะครับจะทักเรามาที่เพจ นะครับขอเข้ากลุ่มนะครับเราจะคัดคนด้วยและผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้และสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะติดตามช่องของเราด้วยกันนะครับเราก็หวังว่า Dogeelon มาจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ